สวัสดีจ้ะพี่จ๋ามาพบกันอีกแล้วนะคะ พี่กับช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องนะคะ พี่พี่ค่ะพี่พี่คนไหนสนใจองค์ไหนภาพไม่ชัดยังไงนะคะพี่สามารถโทรหาหนูหรือว่า add ไลน์มาเลยก็ได้จ้ะพี่ที่เบอร์โทรศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์นะคะเบอร์โทรกับเบอร์ add ไลน์นะคะพี่ทางร้านใช้เบอร์เดียวกันจ้ะพี่มาจ้ะอ่าเรามาดูองค์นี้ก่อน เป็นพ่อทวดจ้ะพี่เป็นเนื้อว่านนะจ๊ะพี่นะคะ เป็นพ่อทวดเนื้อว่านจ้ะพี่สวยงามมากนะจะมีแผ่นทองนะคะพี่นะคะพี่ขาหน้ากว้างนะหน้ากว้าง สี่นิ้วจ้ะพี่จ๋าสี่นิ้วนะส่วนสูงประมาณห้านิ้วจ้ะพี่นะคะ เป็นพ่อทวดเนื้อว่านนะคะพี่นะคะสวยงามมากจ้ะพี่จ๋าองค์นี้นะหนูขอไว้ที่เก้าร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ เป็นแบบนี้จ้ะพี่ใต้ฐานนะสวยงามมากจ้ะพี่นะคะ เป็นพ่อทวดเนื้อว่านนะคะพี่นะคะ ตามภาพเลยนะคะพี่มีพศบอกด้วยนะสองสี่อะไรเนี่ย สองสี่เก้าเจ็ดค่ะพี่นะคะ สองสี่เก้าเจ็ดนะเป็นหลวงพ่อทวดเนื้อว่านนะคะพี่นะคะหน้ากว้างอยู่ประมาณสี่นิ้วนะส่วนสูงจะอยู่ที่ประมาณห้านิ้วจะพี่จ๋าตรงนี้จะมีแผ่นทองหนึ่งแผ่นจะพี่จ๋านะคะ องค์นี้นะคะพี่หนูขอไว้ที่เก้าร้อยบาทจะพี่นะคะพี่ดูความเก่านะคะพี่นะคะเก่ามากจะพี่จ๋านะคะ สวยงามมากจะพี่นะคะ สวยงามมากจริงๆจ้ะพี่นะคะ เก้าร้อยบาทนะคะพี่เป็นหลวงพ่อทวดเนื้อว่านนะเป็นวัดช้างให้นะเก้าร้อยบาทจ้า รายการนี้จะพี่เป็นหลวงพ่อเงินจ้ะพี่นะคะ เดี๋ยวจะวัดหน้ากว้างให้ดูนะคะพี่หน้ากว้างจะอยู่ที่ประมาณห้านิ้วครึ่งนะส่วนสูงนะส่วนสูงจะอยู่ที่ประมาณเจ็ดนิ้วจ้ะพี่นะคะ นะคะพี่เจ็ดนิ้วนะสูงจะพี่สูงเจ็ดนะกว้างห้าครึ่งนะข้างๆก็จะมีเขียนว่าหลวงพ่อเขียนว่าเงินนะจ๊ะพี่นะคะ ข้างนี้เช่นกันจ้ะพี่นะคะ สวยงามมากจ้ะพี่จ๋าพี่จ๋าองค์นี้นะหนูขอไว้ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทจ้ะเนี่ยค่ะ ใต้ฐานเขียนว่าหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะพี่นะคะอันนี้คือสภาพด้านข้างจ้ะพี่ส่วนอันนี้ค่ะพี่ขาด้านหลังนะเขียนว่าอำเภอโพทะเลจังหวัดพิจิตรจ้ะพี่นะคะ สวยงามมากจ้ะพี่นี่คือใต้ฐานพี่จ๋านะคะ ใต้ฐานจะเป็นอย่างนี้นะคะพี่ถ้าเกิดว่าพี่สนใจนะจ๊ะพี่จ๋าแล้วภาพไม่ชัดนะพี่ add ไลน์หาหนูจ้ะพี่นะคะศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะองค์นี้นะจ๊ะพี่หนูขอไว้ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทจ้ะพี่นะคะเป็นหลวงพ่อเงินนะพี่เป็นพระบูชานะสำหรับขึ้นบ้านใหม่นะซื้อให้เพื่อนเพื่อนฝูงหรือว่าหัวหน้านะคะพี่นะคะใกล้จะปีใหม่นะคะพี่นะคะสวยงามมากจ้ะพี่นะคะองค์นี้นะจ๊ะพี่หนูขอไว้ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทจ้ะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะพี่ดูความเก่าขององค์พระจ้ะพี่จ๋านะคะอันนี้แม่ค้าเหมามาได้สภาพนี้จ้ะพี่จ๋าสภาพเดิมๆแบบนี้นะจ๊ะพี่นะคะ สวยงามมากจ้ะพี่นะคะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะจ๊ะพี่นะคะปลายทางห้าสิบบาทนะภาพไม่ชัดพี่อะไรนะจ๊ะพี่นะคะ สภาพเก่าๆสวยๆจ้ะพี่นะคะให้ดูคร่าวๆนะถ้าสนใจยังไงพี่อะไรหาหนูได้เลยนะจ๊ะพี่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทจ้ะพี่สำหรับพระบูชาหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะเรามาดูที่องค์เล็กๆกันต่อจ้ะพี่จ๋า องค์เล็กๆจ้ะพี่ วันนี้มีดีๆเด็ดๆทั้งนั้นเลยจ้ะพี่นะคะ มีดีๆเด็ดๆทั้งนั้นเลยนะคะพี่นะคะ เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ แม่ค้าขอเรียงพระแป๊บนึงนะคะพี่ เนื้อจ้ะพี่วันนี้นะวันนี้จ้ะพี่วันนี้จะประเดิมด้วยเป็นมีดจ้ะพี่จ๋าเป็นมีดนะอามีรอยจานนะคะพี่นะคะสวยงามมากจ้ะพี่นะคะ มีรอยจานนะคะพี่เรามีตะกรุดสามดอกนะจะมีตะกรุดสามดอกแบบนี้จ้ะพี่นะคะเป็นของหลวงพ่อเดิมนะพี่เปิดมานะสภาพด้านในจ้ะพี่นะคะเป็นทรงปลายแหลมนะ เป็นทรงปลายแหลมจ้ะพี่นะคะพี่ขาเล่มนี้นะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทจ้ะพี่นะคะเป็นผีเสื้อนะคะพี่เป็นลายผีเสื้อจ้ะพี่จ๋านะคะ นี่คือสันมีดนี่คือปลายนะคะพี่นะคะ ไอ้ตรงด้ามเนี่ยพี่ขออภัยจ้ะมีตะกรุดสามดอกนะ ตรงด้ามจับก็จะมีรอยจานเช่นกันจ้ะพี่นะคะ สวยงามมากจ้ะพี่นะคะ พี่จ๋า หนึ่งพันห้าร้อย บาทจ้ะพี่สำหรับมีดหลวงพ่อเดิมเล่มนี้นะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทจ้า ส่วนรายการนี้ค่ะพี่เป็นตะกรุดหลวงพ่อเทียมวัดกระตัดตานะพี่นะคะ พี่จ๋าหนูขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่นะคะ ตะกรุดหลวงพ่อเทียมวัดกระตัดตาจ้ะพี่เจ็ดร้อยบาทจ้ะส่วนอันนี้เป็นตะกรุดเก่าไม่รู้ที่นะคะพี่หกร้อยบาทจ้ะนะคะ สั้นๆนะคะพี่ไม่ทราบหลวงพ่อนะได้มาแบบนี้จ้ะพี่นะคะ เป็นตะกรุดเก่าเชือกถักนะหกร้อยบาทจ้ะอันนี้จะพี่หลวงปู่บุญนะวัดกลางบางแก้วจะพี่หกร้อยบาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะ นะคะพี่มีรูด้วยนะคะ หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะส่วนรายการนี้จะพี่มาเป็นกล่องนะกล่องกำมะหยี่สีน้ำตาลนะเปิดมาด้านในจะพี่เป็นเหรียญปูดูนะเป็นเหรียญปูดูจะพี่จ๋าตรงนี้เห็นไหมเขียนว่าปูดูนะวัดสแกจะพี่จ๋าจังหวัดอุทัยนะพศสองห้าสามหนึ่งจะพี่นะคะเหรียญเศรษฐีจะพี่ พร้อมกล่องนะพี่เหรียญนี้หกร้อยบาทจะพี่นะคะ พร้อมกล่องนะคะพี่หกร้อยบาทจะพี่นะคะชัดไหมจ๊ะพี่จ๋าถ้าเกิดว่าไม่ชัดยังไงนะถ้าเกิดว่าไม่ชัดยังไงนะพี่ไลน์หาหนูนะจ๊ะพี่เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปนะเป็นเหรียญหลวงปู่ดูนะคะพี่นะคะพร้อมกล่องกำมะหยี่สวยๆอย่างนี้จ้ะพี่พร้อมกล่องกำมะหยี่สวยๆอย่างนี้จ้ะพี่จ๋าแม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะ แม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่เป็นเหรียญปูดูนะหกร้อยบาทจ้ะส่วนรายการนี้จ้ะพี่เป็นกล่องกำมะหยี่สีเหลืองนะเป็นกล่องกำมะหยี่สีเหลืองจ้ะพี่จ๋าเปิดมาด้านในนะคะพี่นะคะยี่สิบห้าศตวรรษจ้ะยี่สิบห้าศตวรรษนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่ ยี่สิบห้านี่ขอไว้ที่เจ็ดร้อยนะมีพศบอกนะสองพันห้าร้อยจ้ะพี่นะคะ นี่แหละพี่ตามภาพนะตามภาพจ้ะพี่อันนี้หนูได้มาแบบนี้นะจ้ะพี่พร้อมกล่องนะหนูได้มาพร้อมกล่องอย่างนี้จ้ะพี่ด้านหลังจะเป็นหลังยันอย่างนี้จ้ะพี่นะคะ พี่จ๋าเจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋าสำหรับยี่สิบห้าศตวรรษองค์นี้จ้ะพี่นะคะ สภาพเก่าๆจ้ะพี่นะคะสวยงามมากนะเจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่ส่วนรายการนี้จ้ะพี่รายการนี้นะเป็นกล่องจ้ะพี่อ่าหลวงพ่อกลวยนะคะพี่วัดกุสิตารามนะตามภาพนะคะพี่ตามภาพนะตามภาพจ้ะพี่จ๋านะคะอันนี้ค่ะพี่นะคะเขียนว่าหลวงพ่อกลวยนะวัดโคสิตารามจ้ะพี่นะคะ จังหวัดชัยนาทนะเป็นสมเด็จปกโพสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดจ้ะพี่เอสสิบสามไหมหนึ่งสามจ้ะพี่จ๋านะคะนี่คือเดี๋ยวให้ดึงดึงให้ดูนะดึงให้ดูจ้ะพี่จ๋าพร้อมกล่องนะพร้อมกล่องจ้ะพี่เจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ พี่จ๋าสวยงามมากจ้ะพี่นะคะถ้าเกิดสนใจยังไงนะจ๊ะพี่จ๋าภาพไม่ชัดภาพเบลอนะแม่ค้าไปไวนะพี่ไลน์นะพี่ไลน์ขอภาพเพิ่มเติมนะศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะพี่จ๋าสมเด็จปกโพหลวงพ่อกลวยจ้ะพี่จ๋ารายการนี้หนูขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะรายการนี้หนูขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทพี่สวยงามมากจ้ะพี่จ๋านะคะ พร้อมกล่องอย่างนี้ค่ะพี่คุณลูกค้าปิดไปนะพร้อมกล่องนะเจ็ดร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะส่วนรายการนี้จะเป็นตะกรุดหลวงพ่อโพวัดคลองหมาเน่าจ้ะพี่จ๋าหนึ่งพันบาทจ้ะพี่นะคะ เป็นตะกรุดหลวงพ่อโพวัดคลองหมาเน่านะจ๊ะพี่นะคะ พี่จ๋ารายการนี้นะหนูขอไว้ที่หนึ่งพันบาทจ้ะพี่นะคะ สภาพเก่าๆสวยๆจ้ะพี่นะคะ สภาพเก่าๆสวยๆอย่างนี้เลยนะคะพี่นะคะหนูขอไว้ที่ หนึ่งพัน บาทนะจ๊ะพี่นะคะปลายทางห้าสิบบาทนะภาพไม่ชัด add ไลน์จ้ะพี่ตะกรุดหลวงพ่อโพจ้ะ พ่อโพวัดคลองหมาเน่านะอันนี้เขาบอกว่าเป็นของหลวงพ่อพี่นะนะจ๊ะพี่อันนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะเป็นของหลวงพ่อพี่นะนะแต่หนูก็ไม่ทราบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะคะพี่นะคะมี พลอยเม็ดแดงจ้ะพี่อยู่สองจุดนะด้านหลังจะเป็นอย่างนี้จ้ะพี่นะคะ ตามภาพไปจ้ะพี่จ๋ารายการนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะสิ่งจ้ะพี่หลวงพ่อเดิมนะเป็นสิ่งหลวงพ่อเดิมจ้ะพี่จ๋าสิ่งนี้ไม่ค้าไม่ทราบเนื้อนะว่าเป็นเนื้ออะไรแต่รู้ว่ามีตะกรุดอยู่สามดอกนะตะกรุดสามดอกนี่พันด้วยจีวรเก่าๆนะด้านหลังก็จะเป็นอ่าอ่าเป็นผ้ายันนะจ๊ะพี่นะคะ พี่จ๋ารายการนี้นะหนูขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ สวยงามมากจ้ะพี่นะคะ เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋าสำหรับสิ่งหลวงพ่อเดิมจ้ะส่วนรายการนี้จ้ะพี่จ๋าจะเป็นอาตะกรุดนะจะเป็นตะกรุดหลวงพ่อเดิมนะคะพี่เป็นข้อมือนะจะเป็นดอกเล็กๆขั้นตุ้มจ้ะพี่จ๋าพร้อมเชือกเก่าๆอย่างนี้จ้ะพี่นะคะพร้อมเชือกเก่าๆอย่างนี้เลยนะคะพี่ตามสภาพนะคะพี่นะคะรายการนี้นะคะพี่หนูขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะเจ็ดร้อยบาทค่ะพี่ขาตรงด้านหลังจะเป็นอ่ามีรอยจานหลวงพ่อเดิมนะคะพี่ตรงด้านหลังจะมีรอยจานหลวงพ่อเดิมนะคะพี่ตามภาพนะถ้าเกิดว่าภาพไม่ชัดนะพี่ add ไลน์นะพี่ add ไลน์หาหนูได้เลยจ้ะพี่จ๋าศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะเป็นข้อมือหลวงพ่อเดิมจ้ะพี่นะคะ สวยงามมากจ้ะพี่นะคะ พี่จ๋าเจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะส่วนรายการนี้จ้ะพี่จ๋าจะเป็นเบี้ยแก้นะเป็นเบี้ยแก้ค่ะพี่ขาหลวงหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วไหม นะคะพี่ เบี้ยแก้นี่หน่วงๆนะพี่หน่วงๆนะอันนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะ เบี้ยแก้นี่หน่วงๆจ้ะพี่จ๋ามีรอยจานนะคุณลูกค้าสังเกตดูดีๆนะคะพี่คุณลูกค้าสังเกตดูดีๆนะจะมีรอยจานนะคะพี่รายการนี้นะแม่ค้าขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะส่วนรายการนี้จะพี่ขายจะเป็นสิงงาแกะหลวงพ่อเดิมจ้ะพี่เป็นสิงงาแกะหลวงพ่อเดิมนะรายการนี้ หนึ่งพันห้าร้อย บาทจ้ะพี่ใต้ฐานจะมีอ่าเป็นรอยจานนะเป็นรอยจานหรือยันประมาณนี้จ้ะพี่นะคะ อันนี้ไม่ทราบเขาเรียกว่าสิ่งอะไรนะจ๊ะพี่นะคะได้มาแบบนี้จ้ะพี่สวยงามมากจ้ะพี่จ๋านะคะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทจ้ะพี่นะคะ เป็นของพ่อเดิมนะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋าสิงงาแกะจ้ะส่วนรายการนี้จ้ะพี่จ๋าเป็นหนุมานจ้ะพี่เป็นงาแกะเช่นกันนะอันนี้ขอไว้ที่ หนึ่งพันสามร้อย บาทจ้ะพี่นะคะมีรอยจานด้วยใต้ฐานจ้ะพี่นะคะ อันนี้ขอไว้ที่ หนึ่งพันสามร้อย บาทจ้ะพี่นะคะเป็นงาแกะนะหนุมานนะจ๊ะพี่นะคะสวยงามมากเป็นตัวเล็กนะจ๊ะพี่ตัวเล็กนะตอนนี้ขอไว้ที่ หนึ่งพันสามร้อย บาทจ้ะพี่นะคะ ตัวนี้ขอไว้ที่ หนึ่งพันสามร้อย บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่ส่วนรายการนี้จ้ะพี่จ๋าจะเป็นมีดหลวงพ่อเดิมนะเป็นมีดสาริกานะคะพี่ขาความยาวจะอยู่ที่ประมาณสามนิ้วจ้ะพี่จ๋าทั้งปอกนะทั้งปอกทั้งด้ามนะเป็นงาหมดเลยจ้ะพี่นะคะ ทั้งปอกทั้งด้ามเป็นงาหมดจ้ะพี่ขาขอไว้ที่ หนึ่งพันหกร้อย บาทจ้ะ ขอไว้ที่ หนึ่งพันหกร้อย บาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะพี่นะคะ สภาพด้านในจ้ะพี่นะคะ เป็นอย่างนี้จ้ะพี่นะคะ สวยงามมากจ้ะพี่นะคะ เป็นงาหมดเลยจ้ะพี่นะคะ ถ้าเกิดว่าสนใจและภาพไม่ชัดพี่ไลน์จ้ะพี่จ๋านะคะ พี่ไลน์หาหนูขอภาพเพิ่มเติมเลยนะคะพี่นะคะ เป็นด้ามงานะคะพี่นะคะ พี่จ๋า หนึ่งพันหกร้อย บาทจ้ะพี่ปลายทางห้าสิบบาทนะพร้อมบนจะส่งสินค้าฟรีจ้ะปิดตาไม่รู้ที่จ้ะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะพี่นะคะองค์ใหญ่นะ วางบนฝ่ามือจะประมาณนี้จ้ะพี่นะคะ ประมาณนี้นะนะคะพี่ ด้านหลังเป็นยันนะคะพี่อาจจะมีถลอกบ้างค่ะพี่ตามภาพนะเพราะว่าเป็นพระหมอมาได้นะคะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะส่วนรายการนี้จะเป็นสีวลีจ้ะพี่จ๋าหลวงพ่อกลวยจ้ะพี่นะคะ เรื่องพลาสติกเปิดหน้าเปิดหลังนะคะพี่รายการนี้หกร้อยบาทจ้ะ รายการนี้หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะสีวลีหลวงพ่อกลวยจ้ะเหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อไปวัดกำแพงจ้ะพี่จ๋ารายการนี้นะขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะ รายการนี้หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่นะคะอยู่ในกรอบเก่าๆอย่างนี้นะคะพี่ขาหกร้อยบาทจ้ะเหรียญหลวงพ่อพรหมจ้ะพี่นะคะ พ่อพรหมวัดช่องแคนะคะพี่นะคะ นะคะพี่อันนี้หกร้อยบาทนะจ๊ะพี่นะคะ หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ พ่อกันจ้ะพี่เจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ รับประกันน้ำไม่เข้าแน่นอนค่ะพี่ขารายการนี้สวยงามมากจ้ะพี่นะคะ เป็นพ่อกันนะพี่เจ็ดร้อยบาทจ้ะเหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมจ้ะพี่หกร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ สภาพเก่าๆสวยๆอย่างคุณลูกค้าเห็นเลยนะคะพี่หกร้อยบาทจ้ะสมเด็จวัดเกตจ้ะพี่เปิดหน้าเปิดหลังนะหกร้อยบาทจ้ะพี่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋าสำหรับสมเด็จวัดเกตองค์นี้นะหกร้อยบาทจ้ะพี่จ๋าพระนปกปุทิมจ้ะพี่หกร้อยบาทจ้ะ สวยงามเช่นกันจ้ะพี่จ๋ามาเริ่มกรอบนะเนี่ยค่ะพี่ด้านหลังจะเป็นปุทิมนะคะพี่นะคะ ด้านหน้าจะเป็นพระนปกนะพี่หกร้อยบาทจ้ะส่วนรายการนี้จะพี่จ๋าขุนแผนปุทิมจ้ะ ราคานี้จะเป็นขุนแผนปุทิมนะด้านหลังจะเป็นอ่าขุนแผนองค์เล็กนะจ๊ะพี่ด้านหลังจะเป็นขุนแผนองค์เล็กนะด้านหน้าจะเป็นขุนแผนองค์ใหญ่นะคะพี่รายการนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะพี่ส่วนรายการนี้จะเป็นพระปุหนังนะคะพี่ปุหนังนี้นะคะพี่หนูขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทนะเป็นพิมพ์สองหน้าจ้ะพี่เป็นพระปุหนังพิมพ์สองหน้านะคะพี่นะคะ สวยงามมากจ้ะพี่นะคะ พี่จ๋าเจ็ดร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ พระกิ่งจ้ะพี่เนื้อเมกะพัดจ้ะพี่หกร้อยบาทจ้ะ กิ่งเนื้อเมกะพัดนะคะพี่สวยงามมากค่ะพี่นะคะตามภาพไปนะหกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะรูปหล่อหลวงปู่เอี่ยมจ้ะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะพี่เปิดแบ่งปันนะเผื่อพี่ๆคนใดสนใจยังไงซื้อเป็นของขวัญได้นะคะพี่นะคะปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงจ้ะพี่จ๋าขอไว้ที่หกอ่าขอโทษจ้ะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะปิดตาจ้ะพี่จ๋าปิดตานะเป็น อ่าถักลวดจ้ะพี่นะคะถักลวดนะอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะเป็นเนื้อเมกะพัดนะ เป็นปิดตาอ่าเป็นปิดตาถักลวดนะคะพี่นะคะ หกร้อยบาทจ้ะรูปหล่อหลวงพ่อพรหมจ้ะพี่จ๋าพิมพ์ก่อกว้างหลังตรงนะนะคะพี่ พ่อพรหมนะรายการนี้ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพ่อทวดจ้ะพี่จ๋าพ่อทวดองค์นี้นะพี่หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะหนูขายตามสภาพที่หนูได้มานะคะพี่ขอบคุณที่รับได้ไม่เรื่องเยอะไม่มีปัญหาทีหลังนะรายการนี้จ้ะพี่จ๋าห้าร้อยบาทจ้าส่วนรายการนี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อมุ้ยจ้ะพี่นะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อมุ้ยนะคะพี่นะคะ สภาพเก่าๆนะวัดดอนไร่นะวัดดอนไร่นะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะเหรียญหล่อโบราณพ่อไปจ้ะพี่นะคะ พี่จ๋าองค์นี้ห้าร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะปูไข่วัดเชิงเลนจ้ะพี่ลงทองนะลงรักนะด้านหลังก็จะมีรอยจานนะด้านหลังจะมีรอยจานนะพี่รายการนี้นะขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะเหรียญหลวงพ่อเดิมลายธงชาติจ้ะพี่นะคะ ห้าร้อยบาทจ้ะพี่ด้านหลังมีรอยจานเช่นกันจ้ะพี่นะคะด้านหลังมีรอยจานนะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมลายธงชาตินะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะ อ่าเป็น เหรียญหล่อโบราณนะเป็นเนื้อเมกะสิทธิ์นะพี่เป็นเป็นเป็นพิมพ์สองหน้านะเป็นเนื้อเมกะสิทธิ์จ้ะพี่เป็นพิมพ์สองหน้านะพี่รายการนี้หกร้อยบาทจ้ะพี่จ๋าหลวงพ่อขันวัดนกกระจาบจ้ะพี่นะคะ เป็นห่วงเชื่อมนะพี่ห่วงเชื่อมนะ อันนี้ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะพี่เหรียญหล่อโบราณไม่รู้ที่จ้ะพี่นะคะ หลังยันนะจ๊ะพี่นะคะ ห้าร้อยบาทจ้ะพี่เหรียญปูเอี่ยมจ้ะพี่จ๋าห้าร้อยบาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะ ปูเอี่ยมสวยงามมากจ้ะพี่เหรียญนี้นะด้านหลังเป็นยันนะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะพี่จ๋าเหรียญหลวงพ่อกลวยจ้ะพี่นะคะหลังหนุมานนะสองห้าสองหนึ่งนะจ๊ะพี่นะคะ หนุมานถือธงนะคะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะพี่เหรียญโบราณไม่รู้ที่จ้ะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ เป็นเหรียญเก่าโบราณไม่ทราบที่นะจ๊ะพี่นะคะ ห้าร้อยบาทจ้ะเหรียญปู่สุขวัดปากคลองจ้ะพี่จับขอบนะหกร้อยบาทจ้ะ หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจากปู่สุขวัดปากคลองจ้ะปิดตาจ้ะพี่หลังแบบฝังตะกรุดนะพี่รายการนี้นะแม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทพอจ้ะเปิดแบ่งปันแล้วนะคะพี่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะเหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อไปวัดกำแพงจ้ะพี่องค์นี้สวยงามมากพี่ดูความเก่าพี่ดูคราบความเก่าความเขียวนะสวยงามมากจ้ะพี่จ๋านะคะพี่จ๋ารายการนี้นะหนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะโอเคไหมจ้าคุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าที่น่ารักนะคะ อี พี นี้หนูมีแค่นี้นะคะพี่สนใจองค์ไหนภาพไม่ชัด add ไลน์จ้ะพี่ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์นะคะช่วยกดถูกใจกดติดตามให้ช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องด้วยนะคะพี่ อี พี นี้มีแค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะ